สวัสดีครับผมอ่านนะครับโช้คอัพเป็นอุปกรณ์สำคัญของรถยนต์นะครับและจะมีอาการอะไรที่บ่งบอกว่าโช้คอัพของเราเนี่ยอันตรายในการขับรถนะครับไปหาคำตอบกับ B-Quik ช่างรู้จริงกันเลยครับ
อาการของโช้คอัพนะครับที่เริ่มเสื่อมสภาพหรือเสื่อมสภาพแล้วจะส่งผลอันตรายต่อการขับขี่เราจะรู้ได้ไงว่าโช้คอัพเนี่ยมันเสื่อมสภาพหรือถึงอายุการใช้งานของเขาแล้วข้อสังเกตเลยนะครับข้อที่1เวลาเราขับรถเนี่ยจะมีอาการโคลงเคงขณะที่เราออกตัวรถยนต์บริเวณหน้ารถมีอาการเชิดมากกว่าปกตินะครับข้อที่2เวลาเราเบรกปุ๊บเนี่ยตัวหน้ารถเนี่ยมันทิ่มลงมากจนเกินไปหรือไม่ซับแรงกระแทกแล้วนะครับข้อที่3รถมีอาการล่อนนะครับควบคุมรถได้ยากกว่าปกติเมื่อขณะขับขี่ด้วยความเร็วสูงนะครับ ข้อที่4รถมีอาการเด้งขึ้นลงสั่นสะเทือนไม่นุ่มนวลขนาดเราผ่านเนินเล็กๆและลูกระนาดต่างๆข้อที่5นะครับให้ลองจอดรถดูและลงมากดหน้ากระโปรงรถหากรถโยกขึ้นลงมากกว่า1ครั้งอันนั้นคือปัญหาโช้คอัพเสื่อมสภาพนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยควรนำรถเข้ามาตรวจเช็คระบบโช้คอัพนะครับทุก3ปีหรือ 100,000 กิโลเมตรนะครับ
โช้คอัพที่ดีทำให้รถของเรามีประสิทธิภาพเกาะถนนขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทางและกลับมาพบกับ B-Quik ช่างรู้จริงกันตอนหน้านะครับว่าจะเป็นเรื่องอะไรวันนี้สวัสดีครับ